สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังนั่งรถไปทะเลกันนะฮะ กับยายนายายนานะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็นั่งนั่งรถนะฮะ ไปเจอกันที่ทะเลเลยป๊ะ อันนี้ก็ถึงภูเขาอีกลูกหนึ่งแล้วนะจ๊ะ ช่วงระหว่างทาง ไปชมวิวนะฮะ เร็วเร็วเร็ว สวยไหมเออวิวข้างทางครับผม ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็เราก็มาถึง สถานที่ย่างของกินแล้วฮะ ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆกัน นี่ทะเลแสโอนะครับ เมืองฮ่องกงของเรานะฮะ สี่ปีแล้วนะฮะ ที่เรายังไม่ได้มาเยือนสี่ปีห้าปีแล้ว ทะเลสวยงามมากวันนี้อากาศดีสุดๆ พี่น้อง ทะเลทะเลของเราภูเขาลูกนั้นสวยมากฮะ วันนี้มันยังเช้าอยู่ คนเขากำลังออกบ้านออกบ้านกันเด้อพี่น้อง จัดสวยเลย สวยไหมเอ่ย ทะเลสวยงามมาก ถึงทะเลแล้ว สวยงาม ยายนาเดินข้างหลังนะฮะ ยายนาอยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้ก็ สาวๆฟิลิปปินส์เยอะเลยพี่น้อง เขามาอาบแดดกันนะฮะ บรรยากาศริมทะเลของเราวันนี้ แต่เลยนี่วันนี้ไม่มาอาบน้ำ <laughs> หนาวอยู่ฮะ ทะเลวันนี้สวยงามมาก สีฟ้าครามเลยนะฮะ ไป เราจะไปดู ที่ย่างของกัน เพราะว่ายายหมูรออยู่แล้วฮะ ไป นี่ก็บรรยากาศย่างของเด้อพี่น้องเด้อ นี่เราก็มาถึงแล้วนะฮะ บรรยากาศวันนี้สุดยอดมาก ตอนนี้กำลังเดินหายายหมูอยู่ อ๋อ นี่ไง เจอละ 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 เจอยายหมูละ มาสิ หลานชายครับ นี่พี่เขย ยายหมู ถึงละ อ้น อันนี้หลานชาย นี่ มีคนมาย่างของรอแล้ว โอ้โห กุ้งยักษ์ ปลาหมึก มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ เขากี้กับมี่บาทนี่ เขากี้กับมี่ พี่กับติดจอ นี่ก็มี ย่างดิ ครับ อืม อะไร อะไร
ได้ทำงาน
อะไร หูยซื้อผักมาพร้อมผุนพี่น้อง แล้วซื้ออีหยังมาแน่เนี่ย หอมเปรย์สะระแหน่ โหระพาพันเมียงวะท่าน เอาทานเขาออกมาไหม อืม ยายหมูเห็นบ่ยายหมูจะเห็นหยัง
จะไปล่างพัดพันเมียง
บ่ นี่ผู้ใดก็นอนยายหมูนี่มาแล้วนี่คลิปนี้ได้เกิด โอ้ยโอ้ย วินซะเนาะ นะสิไปล้างผัก
จะไปล่างผัก
มีผลไม้พร้อมองุ่นข้าวเหนียวเราเตรียมไว้เรามูนเราได้นี่ข้าวเหนียวนี่
จะไม่กินข้าวจี
ไปล้างบ่ ไอ้ตามยายตามยายหมูไปล้างผัก จะจะไปล้างใช่อะ โอ้ไปรถฉันบ่ไปดอก
ข้างนอกในน้ำไม่โดนผ่านทางจับดิ
กินแล้วบ่พักกันกินแล้วบ่
ยิ้มกุ้งสองตัวสามตัว
ว่า หลานชายเพิ่งมาฮอดเมื่อคืนนี้ครับผม เพิ่งมาฮอด
ยูทูบเบอร์ยายไทยเรื่องอะไร
เออนี่หลานชาย เพิ่งมาฮอดมาทำงานที่ฮ่องกงนะฮะ ยายนาจะเฮ็ดอิหยังลูกกุกกัว
โอ้ยยายน่ามีผลไม้หลายๆเลย
มีหยังแน่เอาโอ้ยายนาห่อหยังองุ่นมาโอ้ยองุ่นยายนาหอมมา
โอ้ยคอยกิน
มีบักนัดพร้อม ครับ
บ่เละบ่โรตีเผา
มาเคียบบ่น้อยโหน่งบ่ เราพี่น้องบรรยากาศย่างของโอ้มือนี่แดดคักด้วยครับ
นี่แดดคักอีหลีปกติจะไม่แดดแบบนี้วันนี้ยี่สิบแปดองศา
แดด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 นะฮะแดดนะฮะคุณนะ บรรยากาศนะฮะบรรยากาศริมหาดชายทะเลภูเขาก็งามงาม อืม เอากินอะไรนี่คนน้อย ออสการ์
จิเก๋เจ๋งอ่ะ
เอาไปกินอย่างนั้นนะ สุกหรือเปล่า สุกป่ะ แน่ใจว่าสุก
พี่ก็ซิวอ่ะป้าป้าซิวอ่ะ
ไปดู พี่เคยย่างดีกว่า นี่
มาเอานาลอกซื่อๆหรอก เนี่ยหัวจะเข่า
เอานาซื่อๆเลยนะ
หัวจะเข่ามา
กุ้ง กุ้งยังพี่ไอ้นี่
กุ้งกล้ามกราม
กุ้งก้ามกามบ้าตกบักไงบ่เขากีไม่ไงหมู
เออบ้านนอก
มาพี่น้องมามามามือนี่พามาย่างของกิน
หัวโต
โอ้โดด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 ดีดงดงเอ้ย สุดยอด นี่ เซฟใหญ่ของเรานะฮะเซฟเด้อนี่พี่น้องเด้อไม่ธรรมดาเด้อพี่ไอ้ายเขาเป็นเซฟพุ่นเด้อ กด ฝีมือขนาดมีกุ้งมีหมึก เอากินดิ คำใหญ่ๆอ๋อลูกชายหล่าลูกชายหล่าคอยเด้อนี่ นี่ น้อง ออสการ์
หมูกำหลา
เขาจะกินแบบนี้ อารมณ์แล้ว ลมแรง อ่ะ อร่อย กินจะแซ่บใช่ปะพูดอ่ะ อร่อยไหมครับ อร่อยมากครับ
มีอะไรกินมั่งนี่
นี่ไงมีข้าวกีมี
มั่งนะ
มีข้าวกีมีกุ้งนี่ไง บรรยากาศก็ประมาณนี้ พูนยายหมูเสือสีแดง ล่างผักอยู่พี่น้อง ยายนาจะทายยัง
ใครช็อตละ
ใช่ช็อตอ่ะ
สวัสดีค่ะยานาตาสอนค่ะ วันนี้มาย่างกุ้งนะคะ มีข้าวจี่
ย่างย่างย่าง
ไหนผัวบอกว่าเอาไอ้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 ลำโพงมาเปิดชิ้นนะ
เอาถ่ายคลิปก่อนคุณนาย บอกไม่กินนะไม่กินไอ้ อ่า
ออสการ์ติ่งหมาเลย
กุ้งไหมโคตรแท้
我的電話去咗邊啊？
ไม่กินกุ้งพี่น้องไม่กินกุ้ง ไอ้หมูกินยังไงหมูกินข้าวกี้บ่
เมื่อกี้เจ้ามาดำมาหุ้ง
ตำหุ่งบ่โย่ ข้าวกี้ข้าวกี้เพีย
เฮ้ย
นี่ยังเนี่ยพงยังเนี่ย
พงอะมาลัด มาล่ะ
มาละ พงมาละ ชี้กินมาสิ
ครับครับ
มันอิ่มนะมันอิ่มมาม่า
ยิ้มมามาแล้วได้ละ
มามาเชีย
อืม
เอาเราเอาไอ้น้ำจิ้มอีกอีก
มีทั้งตับทั้งป่านิ้นเผา
ใส่
หมูสามสั้น มาเที่ยวทะเลกันครับวันนี้มาเที่ยวทะเลกันเซฟของเรา
ใส่กันนี้ค่ะน้ำมันว่า
หลานชายนะครับ บรรยบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศบาร์บีคิว บาร์บีคิวนะฮะบาร์บีคิว โอ้ยคนหลายพี่น้องเอ้ยอากาศดีครับ มาครับมา
นะเจ๊เสกไหมอ่ะ
มากับครอบครัวพี่น้อง
เจ๊ไปเลย
ใครอยากกันนะมาเด้อครับพี่น้องทางเพจคุณสุคน กุ้งอันนี้ที่ย่างสุกแล้วกุ้งหมึก อืมแซ่บ ครับ
ที่นอน
อร่อยนะฮะ ตับกำลังเฮิมเฮิม คุณนะหมูสามชั้น บาร์บีคิวครอบครัว
ดูน้องด้วยนะลูกอย่าให้น้องลงน้ำด้วยน้ำน้ำน้ำแรงอ่ะน้ำแรงมากเลย
ย่างไปน้ำกินไปน้ำพี่น้องผัก
เดี๋ยวให้น้องลงน้ำดูน้องด้วย
อู้คุณนะทะเลครับทะเล คุณ ทะเลงามงามมือนี่
ผู้ใหญ่คุณสั่งมาท่ามาเก็บผู้เจ้านี่หัวผู้ที่เขาไปลงหนึ่งที่
ทะเลนะฮะเดี๋ยวให้ดูทะเล ทะเลสวยมากวันนี้ บรรยากาศ บาร์บีคิวกันนะฮะ โอเคครับมาเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเด้อ
มือแรกเนี่ยจะไปส่งอ๋อพี่แก่แล้วนอนแล้วนอนแล้ว
คลิปนี้กะคลิปนี้กะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาดูที่เข้ามารับชมนะครับ แซ่บๆครับ หลาย บรรยากาศทะเลนะฮะ โอ้วันนี้ทะเลแรงมากฮะไม่มีใครกล้าลงเลย ไม่มีแต่เล็กด้วย ดูดูครับดูดูคลื่น ว้าว เดี๋ยวดูนี้จะพาเดินไปดูนะครับ ทะเลดูคลื่นแต่ละคลื่นมานะฮะ แต่คลื่น ว้าว สวยงาม ตอนนี้LuiNee Channel ก็พามาดู ฝั่งทะเลนะฮะ ตอนนี้ก็มานั่งเก็บบรรยากาศ วันนี้ทะเลแรงมากครับผม ดูคลื่นดิ คลื่นเห็นว่าพี่น้อง อากาศดีมากเลยนะฮะ ส่วนยายนานั่งรออยู่นู่นครับผม ยายนาไม่มา ยายนากลัวน้ำ ตอนนี้LuiNeeก็มานั่งโขดหินนะฮะ มานั่งดูโขดหิน ที่แรกอะLuiNeeก็จะไปเนี่ย ตรงนี้ แต่ไปไม่ได้ กลัวน้ำ เพราะน้ำมันขึ้น น้ำแรงมากเลยฮะคลื่นเนี่ยเห็นไหมสาวฝรั่งเล่นอยู่นู้น มาเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆอ่าให้พี่น้องเบิ้งได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้จะตอดลงไปอีกจังหน่อย ไอ้ โอ้สละ ประมาณนี้นะฮะ ยืนอยู่โขดหินนะฮะ เห็นไหมครับผม นู่นฝั่งนู้นก็คนคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับวันนี้ แดดแรงด้วยฮะสามสิบองศานะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ ปิดคลิปครับ บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง สวยไหมฮะ ชายชนี love you นะครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ subscribe ให้ช่องLuiNee Channel นะครับผม นี่ก็สวัสดีครับ love you ครับผม bye.